สบายดีพี่น้องสบายดีเดอ้อโอ้โมนี่พี่น้องจะเห็นเนาะทิวทัศน์ทางหลังธรรมศาสตร์วาย่ใสวตีเนาะโมนี่นข้าพเจ้าได้มีโอกาสมายามมายามมูเนาะเอ่อจะเป็นสวนจะเป็นฟาร์มไก่ของเซียวเซียวดมโมนี่เซียวบอกว่ามายามดเดอ้อแกงน้อไม้ปิ้งไกท่ทาประแด็กไก่ลาาได้เพิ่นเลี้ยงองกเลย แล้วก็ต่ํำมาคุ้งแนวสิมาหอดแล้วมาหอดแล้วปริทาทยหนทางแล้วเนาะหอดส่วนเพิ่นเรียบร้อยแล้วไปไปเบิ่งน้ากันว่าเพิ่นมีแท่บ่แนวกินวันนี้เนา <c oughs> นะไอ <c oughs> อันนี้เป็นหนองป่าของเพิ่นห <c oughs> นองป่ามานี่เป็นสวนมันต้นเด้อพี่น้องสวนมันต้นเดียวมานี่มาแล้ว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 นี่ <c oughs> โอ้เพิ่นมาหับอยู่ยูทูบน้อยนี่ตัวนี้นะ เงินเพิ่นก็มีพุ่นน่ะงินแท้ๆอยู่พุ่นเงินส่วนเพิ่นเนาะเอ้าไปเบิ่งน้ำกันไปเบิ่งน้ำกันสวัสดีสวัสดีสบายดีนะสบายดีป้าอันนี้ก้อนหินนี่มันทักมีเองหมอโอ้โหคักเนาะป้ามีตู้ลำโพงห้องเพลงอีกนี่เจ้าภาพเจ้าภาพนี่เสียวดมเด้อเสียวดมมีเองได้นี่นะโอ้โหมีลีเนาะไก่ ไก่ทาปลาแดกปิ้งไก่ทาปลาเดกโอ้เบื้งปิ้นปิ้ทางในตับตับไมันไปใส่ไแล้วโอ้ตับไตน่ินเ่เรามตจบไตมันนะมีอย่างเดมีอย่างเดโอ้สองตัวมันตัวนี้ปิ้งไก่นะเจ้อมเจ้อมเฮียดูปลาเข้าวนี่อันจกปาเข้านี่ก็ฮุ่มลาธรรมชาตินะโอ้ตองปูพนาพาเข้านี่เด็ มีแกงนออีกแกงสามซุ้ม่ะไรแกงนอไม้แกงนอไม้นอไรบ่หนี่อเนาเนี่ยสามซุ้มเนี่ยโอ้เนาะเลี้ยงน่องน่องเมียใครได้เนาะฟ้าเลยน่องนอสิทีมงานเอามาฉากคำลาเข้ามาเนาะเอาเด้อพี่น้องเห็นอยู่ทางนั้นเด้อเป็นมันฟาร์มไก่เด้อฟาร์มไก่จะหน่อยสิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะฟาร์มไก่สิไปเลาะสวนก็เด้อพึ่งนึงจังสิมากินน้ำเด้อกินท่าเนาะ กินท่ากินท่าแบบเดียวไปเบิ่งฟาร์มไกลก่อนไปเบิ่งเงินสวนก่อนเนาะในพันธุ์มันต้นพ่นมามันนึ่งเลยกินได้ะบายมันต้นนี่โอ้มันต้น <c oughs> มันกระพุกเป็นเฮกตาร์พ่นท <c oughs> ันแข็งหรอกเ <c oughs> อาล,ล้ <c oughs> <c oughs> วห่วยเจ้านี่คือสนุกสบายเถอะเอามาบึงเงินเพื่อนว่าผูใ้ใดมาเฝ้าสวนให้เพื่อนนี่นี่อยู่ธรรมศาสตร์คักป้าหลังไงเต่อไหมนี่ มีไผ่ย,ยูบอมีไผ่ย,ยูบอเนาะโอ้คุณอ่ะทีวีสายเคาะคลองมานเลยทีวีก็ได้เนาะโอ้คัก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 ,กโอ้มีตัวไม้ตัวใหม่แบบไงแบบงามตัวนี้นะโอ้สร้างได้มาจะใส่เนาะลุดจักรประจำส่วนคุณลุกจักรประจำส่วนเคุณน,นนี่เป็นเงินขวา เป็นเฮือนควา้าเป็นเฮือนควา้านี่โอ้ฮะบนหนึ่งเขา่าหนึ่งน้ำนี่ละโอ้โหทางขึ้นเฮือนเพ็่นโอ้มีพายุบ่ก็แจห้อยปิดตู้อยู่อืมอันนี้มันคาแห้งเพ็่นมีตัวกระหอกกระแหกบ่เอ้า,อามาบึง มาเบ lama, ิ่งไก่เพิ่นบันี้ฟาร์มไก่เพิ่นป๊ามีน้องใหญ่พี่น้องโสนความสุขความสุขที่สุดเลยไปเบิ่งไก่เนาะไปเบิ่งไก่เนาะนี่ฟาร์มไก่เพิ่นอยู่นติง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 ลงไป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 โอ้คนนอกห้ามเข้าเด็ดขาดห่วยขอเข้าเด้อขอเข้าเด้อ ยินบ่พี่น้องยินเสียงไกป่ป่เอาเอาเปิดตูเข้ามาเรียบร้อยแล้วฟามไก่ฟามไก่ไกพันไข่เด้อเขาพันไข่โอ้มันจะพันตนูเนาะนี่เนาะเดี๋ยวพี่น้องไข่ไก่กับแพงได้คููมือนี่ แต่หนึ่งกับหกเจ็ดสิบพันละดิมัเบิ้งข่เขิ้นเดี๋ยวเป็นไข่นี่เดี๋เดีเก็บเอาไข่อยู่ตามนี้แล้วมันไข่แล้วมันกระไหลลงมานี่นบอกเออสะอ่อนเด้สะอ่อนพวกเจ้าเด้ตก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 โอ้ยน้องยาวเหยียดคุณอดคุณ เบื้องใครตัวนี้ลุกเปหลายแท้มันมีหลายสั้นเลยเพี่น้องดิี่สั้นนี่ก็มีไข่กันบ่ดดิหนึ่งสั้นบนนี้มันบนใส่หัวอาหารเพิ่นบมนี่ใส่หัวอาหารอยู่นี่สองสั้นโอ้สองสั้นไข่เนาะนี่ดินี่มันใส่หัวอาหารัอาหารปอนใส่น,นี่ไข่เพิ่นก็จะไหลงไล,งล,ไหลงมานี่เหมือนแบบไข่ลงมาแล้วก็ไหลลงมานี่ อโอ้สวรรค์นนะพี่น้องเนาะทางนี้ก็เป็นหนองพุ่นอยู่พุ่นอีกฟาร์มหนึ่งเดลยลังคาเขาข่าวพุ่นปอาเลี้ยงป่าพร้อมนี้นี่ขายทั้งปลาขายทั้งไข่เออขายทั้งไก่พร้อมแล้วเน,ะะวนาะสวรรค์บ่พี่น้องสวรรค์บ่สบายดีเด้อสบายดีเด้อสบายดีเด้อเบิดสุคนเด้อเอาตัวนี้คือไข่ข่าว ไข่ขาวตัวนี้เนาะสบายดีสบายดีสบายดีไข่ไก่ไข่ไก่ไข่ออกมานี่มือหนึ่งเพื่นก็จะได้อยู่ประมาณตะแตลอยแตะได้บอกนี่ามาสุดแล้วมาเบิ้งตัวนี้ล็อกนี้ไปนี่โอเคฮัลโหลฮัลโหล สบายดีสบายดีอืใครสบายดีสบายดียดโอ้โหแสดงว่าเพิ่นเก็บแล้วมันนี่เนาะมันจังเหลือหน่อยนี่ สองฝากยังฝากซ้ายฝากขวาเลยอืมโอเคเนาะให้เบิง่งนซัมนี้กันเดอ้อพี่น้องเดอ้อนี่เด้อดีเด้อใครเพิ่มเงอน,อนีนี่เด้อเต็มหมดแล้วได้หน่พี่น้องเด้อใครเต็มหมดเลยรอท่าไปซ่งไม่ฆ่าแล้วกว่าน,นี้เนาะอ,อืมอน,นี่มันปุ๋ยเพิ่น อพื่นปุ๋ยน้อหัวอาหารเนาะโอ้ได้หลายเติมบนเลยขึ้นมาแล้วเด็กนี้แหละเงือนเพื่อนเมื่อกี้น,น,นี่นะหลังนี้แหละมีรถฮุนใดเออมีรถรีโวไหนธุรกิจเพื่อนนะเพื่อนแลนรถเมย์เดย์รถเมย์สายเหนือเนาะพงศลีเวียงจันทร์อ้าสิไปกลิ่นนะเด้อบัดนี้เด้อกินปิ้งไก่กินแกงนอก,กัอนบัดนี่ ทำไหมครับไหมเด็กเจ้าพองเจ้าเจเพิ่นที่นี่ล่ะใครจะหน้าบดดำเนาะมาเฝ้าสวนนะเนาะได้จักแตะละเสี่ยมือหนึ่งเถาะสั่งทั้งสองอันฟาร์มอันเดี๋ยวนี้ได้ก้าวสิบ ตะกี้ได้ร้อยสิบร้อยสามต่กี้ต่ำจองกับคนก่อนเอาบุญคำนำสู่ค่าได้คายมาดยืดดีมีแหงอืมเอาให้เบิ่งทำนี่เนาะกินก่อนเด้อกินก่อนเด้อของแซ่บป้าขอบใจตอนครับแถวว่าเนาะรถเมฆกับปกติบ่แลนปกติแลนเอ้ยซุปแลนปกติโอเค